ต้นมะพร้าวนะครับ ที่โดนด้วงกินนะครับ เกือบจะตายไปแล้วนะครับ กินทุกใบนะครับ เห็นไหม ใบที่สั้นๆ นี่เห็นไหม ทุกใบ ใบนี้นะครับ กิน แล้วก็ก้านของมะพร้าวก็จะโดนกินนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ กินทุกใบนะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้ามารักษาไม่ทันก็จะตายนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูก่อนนะครับ พอตอนที่หน้าแล้งนะ พอดีไม่ได้อยู่บ้าน มันด้วงกินนะครับ ใกล้จะตาย แต่ผมก็หาวิธีมาหลายอย่างแล้วครับ เขาบอกว่าเอาลูกเหม็นมาใส่ ก็ตายไปต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ดู ต้นนี้หนักเลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นไหม ยอดใหม่ที่ขึ้นมานะครับ ยอดใหม่ขึ้นมาจะไม่มีรอยโดนด้วงกินนะครับ ยอดใหม่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ยอดใหม่จะเริ่ม พอเทน้ำยาลงไปแล้วมันก็เริ่มอาการดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ เทพร้อมกันนะครับ แล้วก็ยอดใหม่ก็เริ่มแตกขึ้นมา เริ่มแบบว่าด้วงกิน ไม่ค่อยได้กินนะครับ ยอดนี้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็โดนกินเหมือนกันนะครับ สองต้นนี้ ทั้งที่เคยออกดอกมาแล้วก็ไม่เป็นลูกนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีใบนะครับ ใบเขาโดนด้วงกัดแทะไปหมด แล้วก็ถ้าไม่มีใบลูกก็จะเล็กนะครับ ดูตรงนี้มีรอยที่ออกลูกมาแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกให้เติบโตได้ เพราะว่าไม่มีใบที่ให้อาหารต้นมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าว วันนี้ผมก็จะพามาดูยาที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมเห็นน้ำหมักที่เขาทำกัน แต่ว่าถ้ามีหนอนไปอยู่ที่น้ำหมักนะครับ ตัวหนอนก็จะไม่โตนะครับ ก็จะลีบก็จะยาวไปนะครับ จะไม่อ้วนนะครับ เพราะว่าเจอน้ำหมักนี่ครับ นี่น้ำหมักของผมนะครับ วิธีใช้น้ำหมักนะครับ อันนี้เป็นหมักพวกพืชนะครับ พวกใบสะเดา พวกทุกอย่างที่เป็นใบที่มันใบที่มีหนาๆ ใบมะละกอ ใบอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรในน้ำหมักด้วย มีแต่น้ำหมักอย่างเดียวนะครับ นี่ แต่จะกลิ่นเหม็นสักหน่อยนะครับ กลิ่นเขาจะเหม็นสักหน่อย เดี๋ยวผมเปิดนะ วิธีใช้นะครับ วิธีใช้ก็เราเปิดน้ำหมักนี่ออกมา พอเปิดน้ำหมัก เราก็จะเอาเข้าไปเทนะครับ ตรงที่เป็นรอยประมาณอย่างนี้เราก็เทลงไป เราพยายามเทให้รอยแยกสูงๆนะครับ เทลงไป นี่ครับ รู้สึกว่าได้ผลดีนะครับ เพราะว่ายอดใบที่แตกออกมาใหม่ มันแบบว่ามันทำให้ใบมันไม่มีแผลรอยด้วงกัดนะครับ หรืออาจจะไล่ด้วงไปได้ ถ้าด้วงมันมีลูก มันก็ไม่โตนะครับ หลังจากที่ผมทำได้ประมาณสัก 3 อาทิตย์เรามาดู มันก็จะมีใบสวยๆขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่มีรอยกัดนะครับ ลำธรรมดาที่เราดูใบที่ย้อนหลังมาที่เป็นใบก่อน จะโดนแทบทุกใบนะครับ นี่ตรงนี้ก็โดนปลายนะครับ หลังจากที่ผมเทนี่เข้าไปใส่แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ วิธีหมักมันไม่ยากนะครับ ผมใช้ทุกใบนะครับ ที่เป็นใบเขียวๆนะครับ เช่นมะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกผมก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นมะละกอสุก ผมเอามาหมักรวมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็โดนยำเละนะครับ ใบออกมาใหม่ ใบนี้สวยแล้วนะครับ สองใบแล้วนะครับ สามใบ สามใบไม่โดนกัดนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเทประมาณสัก ถ้าเทวันที่แดดร้อนๆนะครับ แดดร้อนๆจะดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าฝนตกลงไปล้างออกไปแล้วเราต้องมาเทใหม่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูตองน้ำหมักนะครับ ที่ผมหมักไว้ ผมหมักแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นน้ำหมักแบบง่ายๆของผมนะครับ ที่สามารถไล่ด้วงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ข้างในก็จะเป็นลูกยออะไรนะครับ วิธีหมักที่มันแบบว่ามันละลายเร็วนะครับ แบบว่าที่มันเละเร็ว คือไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เรายัดพวกใบพวกอะไรใส่ลงไปเลยครับ ใบยอใบอะไรใส่ลงไปเลย คือผมยังไม่ใส่น้ำนะครับ ผมจะปิดตั้งตากแดดไว้ตรงนี้นะครับ ปิดตั้งตากแดดไว้ ปิดฝา ไม่ต้องแน่นหรอกครับ ตั้งตากแดดไว้ พอเขาเริ่มละลาย รู้สึกว่าเริ่มละลายแล้วเราค่อยมาใส่น้ำ มันจะทำให้เราหมักแล้วมันได้เนี่ย น้ำหมักได้เร็วนะครับ แล้วเอาไปเทใส่ รู้สึกว่าจะดีกว่า บางคนเขาพากันใช้ลูกเหม็นนะครับ นี่น้ำหมักนี่ครับ คือหมักได้ทุกอย่างนะครับ ผมก็นี่นะครับ ใบยอ ลูกยอ ใบมะระ อะไรเป็นพืชแบบนี้ ดูฉุนๆ เราเอาไปหมักเลยนะครับ มันจะดีกว่าเราไปซื้อลูกเหม็นนะครับ เสียตังค์อีกต่างหาก อันนี้เราแค่ไปหาวิธีเอาขวดน้ำมานะครับ วิธีหมักท่านผู้ชมอย่าใส่น้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำมันจะละลายช้านะครับ นี่ต้น เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ต้นนี้ก็อาการดีขึ้น เพราะว่ายอดที่ออกมาใหม่รู้สึกว่าตรงปลายของกิ่งมะพร้าวจะไม่โดนนะครับ พวกนี้ก็โดนแทบทุกใบนะครับ ทุกก้านนะครับ นี่ หลังจากที่ผมหยอดน้ำยาไปแล้วก็ใบที่ขึ้นมา รู้สึกว่า ตรงที่ก้านนะ ก้านตรงโคนก้านนี่ก็ไม่ค่อยมีรอยแผลแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งหยอดประมาณสัก 3 อาทิตย์นะครับ น่าจะเกือบเดือนได้นะครับ จะต้องมาดูฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้ เพราะต้นนี้มันขึ้นไปหยอดยาก มันหยอดได้ประมาณครั้งเดียวนะครับ วันนี้จะต้องหยอดอีก เพราะหยอดวันนั้นน่ะ มันมาหยอดต้นเดียว ขึ้นไปหยอดยาก มันได้หยอดน้อยกว่าเพื่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องซ้ำบ่อยๆ นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโดนด้วงกินซะเละแล้วต้นนี้นะครับ ต้องเทน้ำยา ผมต้องเทน้ำยาอีกสัก เพราะว่าตอนนั้นเราหาวิธีหยอดไม่ได้ แต่ตอนนี้หาบันไดมาพาดขึ้นไปหยอดนะครับ ถ้าต้นต่ำๆ สองต้นนั้นผมหยอดบ่อยนะครับ นี่แหละครับ ดูก้านใบเริ่มออกมาแล้วก็แผลที่กัดใหม่ๆ จะไม่มีนะครับ ก็ขอจบคลิปกับท่านผู้ชมไปแค่นี้นะครับ